สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เอาแบบบรรยากาศนะคะในช่วงของการทิ้งทวนฤดูหนาวนะคะ ในรัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะ ไปหลายที่มากเลยหนาวมากเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้ ชุดนะคะที่แบบว่ากันอุ่นคือจริงๆต้องมาซื้อ ที่อเมริกานี่แหละนะ ถ้าใครจะมาช่วงหน้าหนาวหรือก็เป็นปลายหน้าหนาวนะคะ ก็ยังแบบว่าอากาศหนาวเย็นอยู่นะคะ วันนี้ค่ะจะมาพูดถึงเรื่องของการเข้าตม.สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งหลายคนก็มีคำถามนะคะ เข้ามาหาโค้ชแพตตี้มากๆเลย ว่าเมื่อผ่านวีซ่าอเมริกาแล้วตม.อเมริกาที่จะเข้าเนี่ยมีความสำคัญไหม ก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญมากๆ ใช้คำว่ามากๆ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะเป็น ด่านที่เข้ามาในรอบที่เราเนี่ยจะได้เข้าไปท่องเที่ยวในอเมริกา อย่าเดินทางคนเดียวนะคะ ข้อแรกเลยอย่าเดินทางคนเดียว เพราะว่าการเดินทางคนเดียวเนี่ย จริงๆเดินทางได้ไหมได้ ถ้าคุณคิดว่า คุณมี อุปกรณ์ มีเอกสารครบครัน ไม่ว่าจะเป็นใบ จองตั๋วกลับในเวลาที่เหมาะสมนะคะใบจองโรงแรมนะคะ หรือสามารถสื่อสารในการบอกได้ หลายคนนะที่กลัวนะโค้ชแพตตี้ว่าหนึ่งเลย คือเราอะเดินทางคนเดียว หรือเราอะมีจุดประสงค์นอกเหนือจากการท่องเที่ยว ซึ่งตรงนี้นะคะโค้ชก็เคยได้บอกไว้เวลาที่ใครมาขอคำปรึกษาในเรื่องของการเรียนนะคะ ในต่างประเทศหรือการที่เราจะไปท่องเที่ยวในต่างแดนเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ทีเนี้ยประการด่านที่2เลยก็คือคุณอย่ามีพิรุธคือจริงๆแล้วว่าทุกคนมันก็กลัวหมดแหละ ตัวโค้ชเองอะมาเที่ยวอเมริกาแบบหลายรอบมาก14 ครั้งละ ก็ยังรู้สึกกังวลทุกครั้งคือเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ที่สุด แต่โค้ชไม่เคยเดินทางคนเดียว อันนี้บอกเลยนะคะ คือโค้ชอะจะมีผู้ช่วยเนาะแล้วก็จะมีกลุ่ม บางทีก็อาจจะมาขอตามมาเที่ยวกับเราบ้างนะคะ แล้วก็บางทีก็ นัดแนะกันว่าเราจะไปอเมริกาในช่วงเดียวกัน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจ ที่เรานั้นจะผ่านแดน แต่หลักๆเลยนะคะ อย่างตัวโค้ชเองเนี่ยก็จะบอกกับทุกๆคนว่าการสื่อสารการตอบคำถามเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็อย่า <laughs> เขาเรียกว่ากังวลจนเกินเหตุจนมันดูน่ามีพิรุธบางคนเนี่ยน่าเสียดายมากนะ คือไม่ได้มีอะไรเลยแต่กังวลกลัวมือไม้สั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบเอ๊ะมันจิตตกไปก่อนหรือเปล่านะ ก่อนที่จะเข้าตม.เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการเตรียมความพร้อมเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญ หลายๆคลิปอะค่ะที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของตม.อเมริกาเนี่ยเอาจริงๆนะโค้ชว่า ถ้าเขาจะส่งกลับ มันก็เป็นเคสที่ตั้งใจจะไม่ใช่ท่องเที่ยวจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เขาเชื่อมั่น <coughs> ขออภัยค่ะให้เชื่อมั่นเราได้ มากที่สุด ว่า เรานั้นมีจุดประสงค์อะไรนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ในการที่เราจะเข้ามาในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราโดนค้นกระเป๋า อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนจะต้องมีความพร้อม คนจะมาเที่ยวจริงๆอะคงไม่ได้เก็บกระเป๋าเยอะเนาะ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเออฉันแฟชั่นไง ฉันมีเสื้อผ้ามาเยอะแยะ แต่ก็ต้องตอบเขาให้ได้ ถ้าเกิดจะ in case โดนค้นกระเป๋าขึ้นมา หรือบางคนค่ะ อาจจะมีการแชท แล้วมันก็มีข้อความหรือมีอะไรบางอย่างที่ส่อไปว่า เอ๊ะ จะไม่ได้มีจุดประสงค์ในการมาท่องเที่ยว หรือมาผิดประเภทวีซ่า ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในการเข้าตมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าทำใจนิดหนึ่ง เนื่องจากว่ามันยังอยู่ในช่วงของโคโรนาไวรัสเนาะ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเอกสารเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะนะคะ เริ่มที่จะคลายล็อก แล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของการสวมใส่แมสแล้วก็ตาม แต่การไปท่องเที่ยวแบบปลอดภัยนะคะสำหรับคนเอเชียอย่างเราก็น่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เตรียมความพร้อมตรงนี้เอาไว้ รับรองได้ว่าตมไม่ได้เป็นเรื่องยาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจจริงๆ หรือต้องการนะคะ ที่จะขอคำปรึกษานะคะ กับแผนกวีซ่าของบริเอเราก็ยินดีมากๆเลยค่ะ